ตำรวจภูธรภาค 9 แต่ว่าในการทำงานก็คืออยู่ใน 3 จังหวัดตอนล่าง ยะลา นราธิวาส ปัตตานี 3
วันนี้กตตรสภ.เมืองนราธิวาสนะครับ ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านผู้กำกับสภ.เมืองนะครับ ในโอกาสได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งใหม่ ท่านไปดำรงตำแหน่งผู้กำกับการกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 9 นะครับ วันนี้ในนามกตตรก็ต้องแสดงความยินดีกับท่านนะครับ ในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งใหม่ แล้วก็มาร่วมส่งท่านในวันนี้ที่บ้านพักสภ.เมืองนราธิวาสด้วยความรักความอบอุ่นนะครับ กับทุกท่านที่เคารพนับถือท่านผู้กำกับนะครับ ทั้งลูกน้องแล้วก็ทีมงานใน ที่ท่านเคารพนับถือนะครับ มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านนะครับ เห็นบรรยากาศทั้งหมดครับ วันนี้กตตรที่มาร่วมแสดงความยินดีนะครับ ที่ไม่ติดภารกิจอื่นๆนะครับ ก็หลายท่านที่มาร่วมแสดงความยินดีสำหรับท่านที่ติดภารกิจก็ ส่งข้อความแสดงความยินดีล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา
ก็ ทำงานกันด้วยกัน อย่างมีความสุข เหนื่อย แต่ไม่อึดอัด
ให้เจริญรุ่งเรืองครับได้ย้ายไปเลย หลวงหลวงคนไทย ก็แคล้วคลาดปลอดภัยเป็นการทำงานทุกเรื่องนะครับ ครับเป็นพี่น้องที่ดีเหมือนเดิมครับ
สายทานที่ ปวท ไป ทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจ ให้คุณเป็นกำลังใจ ให้เธอเป็นสิ่งเสน ให้มา ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยเร่งอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน